เอา
อ่ะอัลบั้มนี้กับแบมแบม
เอาเป็นไงฮะการทำงานกับแบมแบมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ก็จริงๆมันเป็นอะไรที่เรา plan กันมานานแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นเกียรติเนาะที่ได้ไปอยู่ในอัลบั้มเดียวกับแบมแบมด้วย แล้วก็ได้ทำเพลงที่แบบเออออกไปนอกจาก safe zone ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพลงคือเป็นยังไงบ้าง
เพลงผมไม่ใช่ผมอะประมาณ 50%
อ่า
คือมันเหมือนเป็นแบบความเป็นแบมแบมอะ50%แล้วก็เป็นผมเข้าไป แล้วผมก็บอกว่าผมขอแต่งท่อนตัวเองแล้วกันอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าเราก็เอ้ยพี่เจฟลุยเลยท่อนพี่พี่แต่งได้เลยอะไรเงี้ยก็เลยเขียนเป็น
อ่า
เมื่อกี้อิงบอกชื่อเพลงเราชื่อเราชื่อเพลง
ท่อน
ชื่อเพลงเรามากกว่า
เราบอกได้ยัง
More than friend ใช่
เพื่อน บอกนะ
ใช่
เออมันหมายถึงยังไงจากการสื่อความหมายคำว่ามากกว่าเพื่อน
คืออย่างอุ้ยเรา spoil เนื้อได้ไหมไม่ spoil เนื้อแล้วกัน เอาเป็นว่าความหมายรวมๆก็คือเธอแบบอยากให้ฉันเป็นมากกว่า friend แต่แบบเหมือนแบบเธอจะแบบเอ้ยจะยังไงจะเป็นมากกว่า friend หรือจะไม่มากกว่า friend อะไรอย่างงี้ซึ่งจริงๆเนื้อหาเพลงแบบเนี้ยตัวผมเองก็ไม่เคย
ไม่ใช่
ไม่มีมาก่อนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเป็นคอนเซปต์ที่แบมเขาคิดมาแล้ว แล้วก็อยากจะดึงเราออกมา แล้วก็ทำให้มันเป็นแบบว่าแนวเพลงที่มันแบบเราไม่ทำปกติอะไรเงี้ย
แล้วรสชาติที่แบมเขาอยากนำเสนอเราล่ะเราโอเคไหม
เออกลิ่น
ผมว่าเจ๋งดีนะ มันมีความนัวๆนะ เหมือนอึ่งชัยโยช็อตเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแบมมาเรื่องอึ่งชัยโยช็อตครับ ประมาณนั้น
คือเคมีนี้เหรอ
นี่เลย
ไม่คือแค่ลองคุยกันว่าอาหารอะไรที่มันแปลกที่แบบว่าเราไม่เคยกินกันเฉยๆใช่เอ้ยฮะ
พอผู้ชายสองคนร้องกันมาจะออกวายๆนิดนึง
อันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ย ครับ
ไม่ตอนที่เจฟบอกว่าเจฟจะขอแต่งเนื้อเพิ่ม
ท่อน
เปลี่ยน
ไปอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบมเขาว่ายังไงบ้าง
ตัวเองเออ
แบมก็บอกว่าเฮ้ยเอาเลยพี่อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจริงเขาก็อยากให้เราแบบในฐานะที่เราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยถ้าพี่อยากทำอะไรพี่ทำเลย
อืม อืม
เออใช่
แล้ว ท่อนที่เจฟแต่งเข้าไปเสริมอะไรตรงไหน
ก็ความเป็นตัวผมเลยอ่ะก็คือแบบใส่
อ่า
harmony ใส่เมโลดี้ใหม่ไปเขียนเนื้อเองทั้งหมดเลยในช่วงที่
อ่าอ่า
part ผมนะครับ
อืมแล้ว part ของแบมมันก็มา
แสดงว่า part พี่เจฟก็คือเป็นของพี่เจฟ100%เลย ไม่มีการแก้เลยใช่ไหม
ใช่แบบไม่แก้อะไรมาเลยครับใช่
ตอนที่เขาไม่แก้นี่รู้สึก
แบบ
อ่า
ไง
ก็ดีมากเลยครับผม <laughs> ขอบคุณมากที่แบบชอบอะไรเงี้ยเออเพราะว่าใช้เวลาแบบเราบ่มเพาะกันมานานไงตั้งแต่ช่วงอ่ะเราคุยตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่ช่วงตอนถามตอนนั้นคุยกันตอนโน้นเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แบบเอ้ยพี่เจฟแบบเราแล้วก็แบบแบมส่งเพลงมาให้เลือกใช่แต่บังคับเลือกเอาเพลงเดียว
อ่า อ่า
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
และส่วนของแบม mix กันยังไงกับส่วนของเจฟอ่ะ
ส่วนของแบม คือจริงๆอะแบม จริงๆทั้งเพลงมาเสร็จมาหมดแล้ว แล้วก็ verse 2จริงๆมีอยู่แล้ว แต่ผมไปตัดของเขาออกเพราะว่าผมอยากเขียน เพราะว่าอยากจะร้องท่อนนี้แล้วก็แบบเหมือนเขียนด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
เขาบอกไหมอะว่าเหตุผลที่เขาเลือกเพลงนี้อยากให้เจฟร้องเพราะอะไรอะ
เขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ใช่พี่เจฟดีครับอะไรเงี้ยเออผมไม่เคยเห็นพี่แบบเหมือนมีแบบเบสเขาเรียกว่าเบส 808 คือเป็นเบสที่แบบหนักๆแบบฮิปฮอปอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ก็เลยบอกแบมว่าผมก็ไม่เคยเห็นตัวเองแบบนี้นะ
แล้วชอบไหมชอบไหม
<laughs> ก็ชอบนะมันรู้สึกว่ามันแบบต่างออกไปถ้าไปเล่นในคอนเสิร์ตคงจะแบบไว้ที่ต่างออกไปดีอะไรเงี้ย
อยากทำเพลงแนวนี้ไหม
ก็ได้ทำแล้ว ตอนนี้แต่ทุกคนต้องรอฟัง
อ่า
เอ
อ่า
เออ
อ
อ่ะโอเค
ความที่บอกว่าเหมือนรสชาติอึ่งไชโยช็อตแบบเนี้ย
อ่า
คือมันนัว
มันนัวมันนัว
มันนัวมันนัว
นัวอย่างเดียวเลยเหรอมันอย่างเงี้ยเหรอ
มันนัว
มันนัวนัวมันนัว
เออ
ใช่ <laughs> อึ่งชัยโยใช่
เออเราทำ
พยายามเมื่อกี้พยายามอธิบายให้แบมฟังว่าทำไมมันถึงชัยโยเพราะว่ามันต้มแล้ว
อ่ะทำไง อ่า
เออมันเหยียดออก
อ่า
เออมันแล้วมันมีพุงด้วย เออ
อ่ะโอเคเจฟฝากเพลงนี้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะฝากเพลงค่ะ
ครับผมก็ฝาก More Than Friends ครับผมแล้วก็ฝากอัลบั้ม Hometown ด้วยฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นนิชา ไทม์ไทยอิงแล้วก็ฝากแบมแบมด้วยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะอินเสิร์ต
เสิร์ช